สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 5 ธันวาคม 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 4 กับ 7 2 0 2 1 2 4 2 5 2 7 5 0 5 1 5 3 5 4 5 6 5 7 เด้อหรือเพื่อนๆจะรูดเอานะ 5 4 7 2 5 1 2 4 7 5 7 1อีกอย่างหนึ่งก็คือจับคู่เอานะ 2 4 4 2 2 5 5 2 2 7 7 2 5 4 4 5 7 5 5 7 นะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 8 6 กับ 5 3 0 3 1 3 2 3 5 3 6 3 7 3 8 นะ 8 0 8 1 8 2 8 3 8 5 8 6 8 8 8 9 จับคู่ก็ 3 6 6 3 3 5 5 3 3 8 8 3 6 8 8 6 นะคะ ถ้าจะจับตัวขี้ก็ 351 357 359 ถ้าคู่ก็ 680 682 684 688 เนาะ 360 361 369 580 581 582 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ดูทุกครั้งอย่าลืมพากันกดไลค์ให้บ้างเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ